สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับบุหงาพาเพลินอีกแล้วนะคะ วันนี้บุหงาจะพามาชมวิธีการนะคะ แปลภาษาแบบง่ายๆนะคะ ซึ่งทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้ว เวลามีเมลเข้า เอ๊ะ เราจะแปลยังไงสำหรับผู้ที่ไม่ค่อยสันทัดในภาษาสามารถทำได้เช่นกันนะคะ มาดูกันเลยวิธีการไม่ยากนะคะ อย่างเช่นว่าเรารับอีเมลจาก YouTube นะคะ บุหงายกตัวอย่างอีเมลนี้นะคะ เข้าไปที่ Gmail ของเราเลยนะคะ เดี๋ยวบุหงาจะยกตัวอย่างอีเมลจาก YouTube นะคะ เลือกมาสักหนึ่งอีเมลนะคะ เพราะว่าบางท่านเอ๊ะเป็นอีเมลเกี่ยวกับอะไรนะนะคะ ก็สามารถที่จะแปลเองได้เบื้องต้นนะคะ โดยที่เราไม่ต้องรู้ศัพท์ทุกอย่างก็ได้อ่ะโอเค เดี๋ยวเราเลือกมาหนึ่งอีเมลให้เพื่อนๆดูกันนะคะ อย่างเช่นอีเมลนี้นะคะที่บุหงาได้รับนะคะสำหรับบางท่านที่แปลได้อยู่แล้ว อันนี้ถือว่าดูเป็นเพื่อนๆกันเนาะวิธีการนะคะก็คือเราจะไปก๊อปข้อความแล้วก็ไปแปลใน Translate นั่นเองนะคะ ง่ายๆเนาะสำหรับเพื่อนๆที่ทราบอยู่แล้วนะคะ ดูเป็นเพื่อนบุหงาไปนะคะ วิธีการคือให้เรากดแชร์ที่ข้อความที่เราได้รับนะคะ กดแชร์เสร็จ เพื่อนๆสังเกตเห็นรูปหยดน้ำไหมเอ่ยนะคะ เราก็ลากรูปหยดน้ำแช่ไว้นะคะ คลุมข้อความให้เป็นสีทึบทั้งหมด อย่างเช่นในหน้าจอบุหงาจะเป็นสีฟ้านะคะ เสร็จแล้วเราไปกดตรงรูป ที่เป็นกระดาษสองใบด้านบนนะคะ เมื่อสักครู่นี้ เป็นการคัดลอกข้อความ อ่า ให้ดูอีกหนึ่งครั้งค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย ด้านบนนะคะ จะเป็นรูปเหมือนแผ่นกระดาษสองแผ่น เป็นการ Copy หรือคัดลอกนั่นเองนะคะ ให้เรากดตรงคัดลอกนี้เลยนะคะ คลุมเสร็จคัดลอกค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วเราก็มาหน้าจอปกตินะคะ หน้าจอหลักเนาะ ให้เราไปที่ Google นะคะ Google Chrome นะคะ หรือ Google อะไรก็ได้เนาะ ให้เราเข้าให้ได้ก่อน เราก็ไปพิมพ์คำลงในช่องว่างตรงนี้นะคะ ป้อนข้อความไปเลย translate นะคะ T R A N S L A T E translate นะคะ เป็นการแปลภาษานั่นเองนะคะ แอปนี้จะดีหลายๆอย่างนะคะ ไม่ว่าเราจะอยากรู้ จากไทยไปอังกฤษหรือจากภาษาไหนไปภาษาไหนสามารถทำได้เลยนะคะเพื่อนๆ อันนี้บุงอาจจะสอนในส่วนของการแปลอีเมลที่เราได้รับจาก YouTube เนาะ สังเกตไหมคะเพื่อนๆ ด้านซ้ายจะเป็นภาษาอังกฤษ ด้านขวาจะเป็นไทยนะคะ ถ้าเราอยากเปลี่ยนภาษาก็กดตรงสามเหลี่ยมชี้ลงนะคะ อยากแปลจากไหนไปไหนนะคะ อ่ะ อันนี้บุงอาจะแปลจากอังกฤษเป็นไทยนะคะทุกคน นี่จ้า โอเค เราได้สิ่งที่เราอยากแปลแล้ว นี่ค่ะ ถ้าเรากดลูกศรที่ชี้ไปชี้ซ้ายชี้ขวาก็จะเปลี่ยนจากไทยเป็นอังกฤษ กดอีกทีก็อังกฤษเป็นไทย สามารถแปลได้ทั้งสองภาษานี้เลยนะคะ โอเค เมื่อกี้เรา Copy คัดลอกข้อความมาแล้ว ให้เรากดแช่ไว้ค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วชี้คำว่าวางนะคะ วางเสร็จเราก็เลื่อนดูค่ะ ข้างบนจะเป็นภาษาอังกฤษ จะแปลว่าเป็นไทยอะไรนะนะคะ อย่างเช่นข้อความนี้นะคะ สรุปได้ว่าทาง YouTube นะคะ แสดงความยินดีด้วย คุณมีคนติดตาม หนึ่งร้อย คน อันนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งแต่ละอีเมลของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันเนาะ เป็นข้อความต่างกัน เราสามารถแปลได้หมดเลยนะคะ แต่เนื้อความอาจจะงงๆนิดนึง แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อนๆให้อยู่ในใจความที่เราสรุปได้ว่า โอเค ยินดี ใน ความสำเร็จ หนึ่งร้อย Subscribe แบบนี้ เดี๋ยวลองดูสักอีกหนึ่ง Gmail นะคะ อีกหนึ่งอีเมลเนาะ อ่ะ เข้าไปดูกันค่ะ ว่าอย่างไรเนาะ อย่างเช่นอีเมลนี้นะคะ อ่ะ อีเมลนี้จะเป็นอีเมลแสดงความสำเร็จ ห้าร้อย Subscribe ของบุหงานะคะ สำหรับเพื่อนๆบางท่านรู้อยู่แล้วเนาะ โอเค บุหงาจะให้เพื่อนๆที่ยังไม่ทราบมาดูกันเนาะ อ่า โอเค เหมือนเดิมค่ะ เรากดแช่ไว้ เห็นเป็นรูปหยดน้ำ เราลากหัวลากท้ายให้คลุมให้หมด ให้เป็นสีที่เป็นลักษณะทึบนะคะ คลุมเรียบร้อย เราไปกดด้านบนนะคะ ด้านบนค่ะเพื่อนๆที่เป็นรูปกระดาษสองใบนั้น เป็นการ Copy คัดลอกนะจ๊ะ โอเค จากนั้นชี้ด้านบนเลยจ้ากระดาษสองแผ่น อ่า แล้วก็มาหน้าจอปกติ ไปเหมือนเดิมจ้ะ ไปที่ Google Translate นะคะทุกคน ถ้าใครมีอยู่แล้วเราก็ชี้ตรงคำว่า Translate ได้เลยนะคะ อ่า เรามาแปลกันค่ะ กดแช่ไว้ กดค้างไว้ แล้วก็ชี้คำว่าว่างนะคะ มาจ้ามาดูกันว่าจะแปลว่าอะไรเนาะ นี่จ้า ก็จะประมาณสรุปใจความว่ายินดีกับ ห้าร้อย Subscribe ของคุณนะคะ ประมาณนี้เนาะ ข้อความของเพื่อนอาจจะไม่เหมือนกันนะคะ สามารถบุหงาจะมาสื่อสารในส่วนของว่าเราสามารถแปลได้เองนะคะ โดยมีตัวช่วย ซึ่งไม่ยากเกินไปค่ะเพื่อนๆ แล้วในใจความที่แปลอาจจะไม่ตรงแบบเป๊ะๆนะคะ จะเป็นภาษาแบบ จากทาง YouTube ส่งมาเนาะ แต่เราสามารถสรุปใจความได้เองเลยว่าโอเค ยินดีกับ ห้าร้อย Subscribe นี้นะคะ อะไรประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวบุหงาจะสอนในส่วนของอย่างอื่นด้วยค่ะเพื่อนๆ อย่างเช่นว่าเราไม่จำเป็นต้อง Copy ข้อความก็ได้ แต่เราอยากรู้เนี่ยคำนี้แปลว่าอะไรนะ เดี๋ยวบุหงาจะขอยกตัวอย่างให้เพื่อนๆชมกันนะจ๊ะ อย่างเช่นว่าเราอยู่อยากรู้ว่าไทยไปอังกฤษคำนี้ภาษาอังกฤษว่าอะไร หรือภาษาอังกฤษนี้ภาษาไทยว่าอะไรนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นแปลเป็นภาษาอื่นก็ได้นะคะเพื่อนๆ นะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวบุหงาจะลองยกตัวอย่างสัก หนึ่งคำสองสามคำนะคะ ทุกคน อ่ะ โอเค อย่างเช่นคำว่ามิตรภาพภาษาอังกฤษว่าอะไรนะ นะคะ แล้วก็พิมพ์ภาษาไทยภาษาไทย <laughs> ภาษาไทยไปเลยนะคะ มิตรภาพภาษาอังกฤษว่า friendship นะคะ ถ้าเราอยากออกเสียงให้ถูกต้องตามอักขระ สามารถชี้ไปที่รูปลำโพงนี้นะคะ จะมีเสียงออก friendship นะคะ มิตรภาพนั่นเอง เห็นไหมคะ เราชี้ตรงลูกศรซ้ายขวานะคะ ระหว่างไทยกับอังกฤษเนี่ย มันก็จะสามารถแปลกลับด้านได้ ผ่านไปหนึ่งคำนะคะ ยกอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ที่เราอยากรู้ว่า จะ พูดเป็นภาษาอังกฤษว่าอะไรนะนะคะ ในขณะเดียวกันเราพิมพ์อังกฤษให้แปลเป็นไทย พิมพ์ไทยให้ เป็นภาษาอังกฤษแล้วพร้อมออกเสียงได้เลยนะคะ อย่างเช่นคำว่าน่ารัก น่ารักนะคะ จะแปลว่าภาษาอังกฤษว่าอย่างไรนะ น่ารักก็คือจะเป็นคำว่า cute นะคะ cute แปลว่าน่ารัก เพื่อนๆสังเกตด้านล่างนะคะ จะมีคำคล้ายอย่างเช่นว่าสวย pretty beautiful nice lovely นะคะ อ่ะ พอกดลูกศรซ้ายขวาเขาก็จะแปล ภาษาไทยให้น่ารัก น่าพอใจ น่าชื่นชมประมาณนี้ อีกสักหนึ่งคำค่ะ เพื่อนนะคะ ภาษาอังกฤษว่า friend นะคะ friend เนาะ เราอยากออกเสียงให้ถูกก็กดไปที่ลำโพงนะคะ คำคล้ายก็อยู่ด้านล่างเลย buddy แกเพื่อนเกลอนะคะ อะไรประมาณนี้ได้หมดเนาะ อ่า อย่างเช่นเพื่อนๆชอบพูดว่าขอบคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะ เอฟ ซี มาจากคำว่าอะไรนะคะ คำนี้อาจจะพูดทับศัพท์ไปเลยนะคะ แฟนคลับนั่นเองนะคะ บุหงาก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคน <laughs> โอเคค่ะ อย่างเช่นคำว่าอะไรอีกนะ เดี๋ยวบุหงาลองคิดกันเนาะ โอเค เป็นสิ่งที่บุหงาอยากบอกเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ บุหงาจะพิมพ์คำว่า thank you for watching นะคะ อันนี้จะเห็นบ่อยนะคะใน YouTube นะคะ เวลาเราดูตั้งแต่ต้นจนจบ เจ้าของช่องจะบอกสิ่งนี้กับเรานะคะ Thank you for watching แปลว่าขอบคุณที่รับชมนะคะ เดี๋ยวบุหงาจะกดลูกศรซ้ายขวาตรงกลางนั้นนะคะ ว่าถ้าเราจะแปลจากไทยไปอังกฤษว่าอย่างไร ก็อาจจะเป็นอีกคำหนึ่งก็ได้นะคะ Thanks เติม s เข้าไป Thanks for watching นะคะ Thanks for watching ก็ได้เช่นกันนะคะ ภาษาอังกฤษอาจจะไม่ตายตัวแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอยู่ในสโคปคืออยู่ในขอบกรอบนะคะ ก็คล้ายๆกันฟังแล้วรู้เรื่องเป็นอันพอนะคะ ไม่ต้องเป๊ะๆมากนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นแฟนคลับที่เก่งอังกฤษอยู่แล้วก็ถือว่าดูเป็นเพื่อนกันนะคะ ทุกคนบุหงาไม่ใช่คนเก่งแต่มีคนถามมาอีกทีหนึ่ง วันนี้ก็ขอบคุณมากๆ บ๊ายบายจ้า